แห่แชร์โมเมนต์สุดซึ้งก้อยร้องไห้หนักฟังคำพูดคุณแม่ท่ามกลางกระแสรักร้าว
มานะเมื่อมีปัญหา ขอให้นึกถึงแม่ แค่นั้นล่ะ เอาจริง เพราะว่าหนูจะ ไปยังไงมาคือหันกลับมาหนูก็ยังเจอ
ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปสุดซึ้งของคุณแม่ก้อยอรัชพร ร้องไห้หนักฟังคำพูดคุณแม่ท่ามกลางกระแสรักร้าวนิกกี้ณฉัตร ท่ามกลางกระแสจับตาความสัมพันธ์ความรักของนักแสดงสาวคนเก่งก้อยอรัชพรและนิกกี้ณฉัตรหลังคนสนิทก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่า ทั้งคู่กำลังมีปัญหากันจริงๆโดยแรงเชียร์ทั้งของคนบันเทิงที่พยายาม support ให้นิกกี้ไปง้อก้อยให้กลับคืนมาหลังจากก้อยไม่กลับมาหานิกกี้ที่บ้านแล้วด้านกระแสโซเชียลก็มีการพูดถึงเรื่องราวของทั้งคู่จนแฮชแท็กนิกกี้ก็ยังคงติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบข้ามวันข้ามคืนกันเลย โดยชาวเน็ตได้มีการแชร์คลิปของสาวก้อยที่เจ้าตัวโพสต์ลง IG ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 66 โดยระบุแคปชั่นว่า All credit to you love you หลอกเสน่ห์สองสวนเป็นคลิปที่ตอนถ่ายเสร็จโคตรแฮปปี้เชิญทุกคนไปดูกันค่ะ GOYNATTYDREAM ทั้งนี้เป็นคลิปโมเมนต์สุดซึ้งขณะกำลังพูดคุยกับคุณแม่โดยคุณแม่บอกว่า อนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่รู้นะแต่จะไว้อย่างหนึ่งก้อยปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมานะเมื่อมีปัญหาขอแค่นั้นละคุณแม่พูดน้ำเสียงสั่นเครือ ทำเอาก้อยน้ำตาไหลเลยโดยคุณแม่ยังบอกลูกสาวอีกด้วยน้ำตาคลอเช่นกันว่าจริงๆไม่ว่าหนูจะไปเจออะไรมาหันกลับมาหนูก็ยังเจอแม่เหมือนเดิมแม่ก็ support หนูตลอดเวลาซึ่งก้อยกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ก้อยคิดจริงๆไม่ว่าก้อยจะเจออะไรในโลกนี้ก้อยจะรู้สึกว่าก้อยผ่านไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีแม่พร้อมเผยความรู้สึกถ้าแม่ไม่อยู่หนูจะทำยังไง
ขึ้นมานะเมื่อมีปัญหา ขอให้นึกถึงแม่ แค่นั้นล่ะ เอาจริง เพราะว่าหนูจะ ไปยังไงมาคือหันกลับมาหนูก็ยังเจอแม่ เหมือนเดิม แม่ก็ support หนูตลอดเวลา
แต่ก็เป็นสิ่งที่ก้อยคือจริงๆอะไม่ว่าก็จะเจอไม่ว่าก็จะเจอในโลกเนี้ยก็จะรู้สึกว่า
แล้ว
ก้อยผ่านไปได้แน่นอนถ้าไม่มีแม่แล้วก็บอกแม่ตลอดว่า ถ้าแม่ตายหนูโคตรเซ็งอะแม่อย่าตายนะ <laughs> อย่าตาย
ไม่ได้คนเรา มันเกิด